โอเคเอา แนะนำตัว
สวัสดีครับพวกเรา PERSES
วันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้างคะ
โอ้วันนี้มาร่วมงานเอาจริงตื่นเต้นมากครับ แล้วก็เป็นเกียรติมากเพราะว่าเอาจริงทุกคนเราทุกคนอยู่กับเซ็นทรัลมาตั้งแต่เด็กครับผม แล้วก็แบบยิ่งมีจัดแบรนด์มีจัดเป็นแคมเปญด้วยอะไรเงี้ยก็แบบว่า happy มากครับที่ให้เกียรติพวกเรามาแสดงร่วมแสดงด้วยแล้วก็ได้มาโชว์
เป็นงานแบบว่า sale mid-year sale ทั้งที แต่ละคนมี plan จะช้อปปิ้งอะไรกันไหมคะ
โอ้โห จะบอกว่า The Greatest Grand Sale สองพันยี่สิบสาม วันนี้คือ ผมแน่นอนว่าหนึ่งอาทิตย์ เราสายช็อป เราอาจจะต้องมาเดินทุกวันเพื่อเช็ค item ที่เซลล์อยู่นะครับผมผมจะพาคุณแม่แล้วคุณพ่อมามาด้วยเพราะว่าเราต้องช่วยกันเลือก เพราะว่าเราต้องมาเป็นก๊วนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมากับเพื่อนๆด้วยครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องช็อปให้กัน
เอาพูดแล้วนะ
พูดแล้ว พูดแล้วไง เราพูดแล้วเราต้องช็อปให้กัน
อ๋อ โอเค
เออ ขาช็อปขาช็อป
สายช็อป
เริ่ม
ผมคิดว่าน่าจะเป็นพี่กิตกับพี่จังครับที่เป็นสายช็อปเพราะว่าจะเห็นสองคนนี้เขาไปช้อปปิ้งด้วยกันบ่อยๆส่วน
ใช่
พวกผมสามคนก็จะช็อปบ้างครับเป็นบางทียิ่งแต่ว่าถ้าเป็นทีนี้ที่ Mid Year Sale ขนาดนี้ Greatest Grand Sale แน่นอนว่ามาช็อปแน่นอน
อืมครับ
แต่ละคนแบบว่าอยากช้อปปิ้งแผนกไหนกันบ้าง
โอ้
อืม
ผมเลยก็ต้องเป็นแผนกไทยดีไซเนอร์ครับ เพราะว่าไทยดีไซเนอร์ของประเทศเราก็เก่งมากๆ แล้วก็โซน Comma and เนี่ย โอ้โห ผมไปเดินมาแล้ว ก่อนหน้าที่จะมีเซลล์ ยังไม่ซื้อ <laughs> แต่พอมีเซลล์ปุ๊บ เดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบครับ
ของผมก็จะเป็นแบบว่าแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรอย่างงี้แบบว่าพวกอุปกรณ์
อืม
gadget คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆอย่างงี้ครับ
ของผมเหมือนกันครับแผนกเป็นแผนกที่ Power Buy ครับผม แล้วก็เหมือนที่เนบอกครับว่าเนเขาจะซื้อคอมให้ผม แล้วก็จะซื้อหน้าจอถนอมสายตาให้ผมด้วย
ซื้อแล้วอย่าลืมอัปเดตเป็นแฟนนะ
ทุกคนเป็นพยานนะครับ
โอ้
อัปเดตด้วยนะ
เดี๋ยวผมอัปเดตลงไทยเลยครับ
อัปเดตด้วยนะ
โอ้
ว้าวพูด
โอ
ของผม
้
แล้วเนี่ย
จะเป็นคนที่ชอบแบบพวก gadget หรือว่าแบบ device ต่างๆครับที่แบบอำนวยความสะดวกของให้พวกเราได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเดินลงมาอย่างเงี้ยเราก็จะเจอกับโซน beauty ใช่ไหมครับผมก็จะชอบเข้าไปดูแบบน้ำหอม skincare บ้างอะไรประมาณเนี้ยครับ
ของผมก็จะเป็นในส่วนของกีฬาครับ เพราะว่าเหมือนช่วงนี้สนใจในเรื่องกีฬามากๆครับรู้สึกว่าอยากออกกำลังกายแล้วก็แบบทำให้ตัวเองสุขภาพดีขึ้นครับแต่อาจจะต้องหาเวลาก่อนนะครับในการออกไปออกกำลังกายแต่ซื้อไว้ก่อนได้ครับ
ที่งานเขาบอกว่า work hard shop harder ตอนนี้ work hard กันแล้ว ต้อง shop harder ด้วยถูกไหม
แน่นอนครับผม
แน่นอนครับ
งานเยอะแบบว่าตลอดเลยเพิ่งจะเจอกันไปเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ อืมก็ช่วงนี้ก็เราเดินสายพอสมควรครับเพราะว่าเราก็เตรียมซิงเกิลที่สี่ด้วยครับ แล้วก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจทุกงานเลยก็หายเหนื่อยครับ
จะมีงานอีกต่อๆไปช่วงไหนประมาณไหน
โอ้
จริงๆ ช่วงเดือนมิถุนายนนะครับจะเป็นช่วงที่เราจะมีงานให้ทุกคนได้เจอเรื่อยๆ เลย ทั้งแบบว่าเป็นงานที่เราจะไปทัวร์ตามที่ต่างๆเนาะแล้วก็อย่างสิ้นเดือนก็จะมีที่พวกเราจะไปโชว์ที่ไต้หวันครับผมเป็นงานเป็นงาน festival
ครับ
แล้วก็มีวันที่ สิบ ที่เรามีไปโชว์ของ Mellow Pop Boys in the
Boys
Boys in the Rain
Yeah.
เราเตรียมงานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้เตรียมงานไปประมาณ
ยี่สิบ ยี่สิบ
สี่สิบ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับเจอกันตรงกลาง ตอนนี้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ทั้งเรื่องการ rearrange เพลง เรื่องการเตรียมท่าเต้นต่างๆเลยครับ
คือเขาเปิดขายบัตรไปแล้วใช่ไหมคะ
อ่าเปิดขายได้ยัง
มันเป็นเป็น festival ครับก็คือทุกคนสามารถแบบเข้าไปร่วมเข้าไปจอยได้เลยใช่
ครับ
มีใครสามารถเชิญชวนแฟนๆไต้หวันให้ไปร่วมงานได้บ้าง
หลายประเทศ
Oh my god I cannot speak Chinese
ภาษาอังกฤษได้ไหมครับภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษก็ได้
ได้ครับ ก็ช่วยกันเนาะ โอเคครับก็ Hello Taiwanese fans, we are PERSES and we really hope to meet you guys soon at Taiwan.
Yeah.
Mm-hmm. We're really looking forward to be there because it's one of our dream and our first performance like abroad, overseas.
Overseas.
Performance. Yeah.
And
Love you. <laughs> See you there.
See you.
งั้นก็สุดท้ายฝากงานฝากช่องทางติดตาม
ก็ฝากซิงเกิลที่ สาม ของพวกเราด้วยนะครับผม เพลง Catch the Night ครับ สามารถดูได้ที่ YouTube Genius underscore official ครับ แล้วก็รวมไปถึงซิงเกิลแรกกับซิงเกิลที่ สอง ครับผม My Time กับ Touchdown ด้วยนะครับผม
ครับ แล้วก็เร็วๆนี้พวกเราก็จะมีปล่อยซิงเกิลที่ สี่ ออกมาแล้วนะครับ ก็รอติดตามนะครับผม ส่วนโซเชียลมีเดียของเราก็ PERSES underscore official ครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บายครับ
ถ่ายภาพนิ่งกันนะ เด็กภาพนิ่งนะคะ เด็กๆมองกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม มือถือนะลูกหนึ่งสองขออีก act หนึ่งครับ ขออีก act หนึ่ง หนึ่งสองขอบคุณครับ ต่อไปกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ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 หนึ่งสองอีกรูปหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ